สถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเกิดเหตุรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเหตุเกิดระเบิดรถรถกระบะค่ะบนถนนสายท่าสาบลำใหม่จังหวัดยะลานะคะขณะเดียวกันก็เกิดเหตุระเบิดซ้ำขณะที่ชุดเจ้าหน้าที่เข้าเก็บกู้ระเบิดบริเวณสวนยางพาราอำเภอรามันส่งผลให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเก้านายค่ะ สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรจ๊ะกวะได้รับแจ้งเกิดเหตุระเบิดที่อำเภอที่บริเวณภายในสวนยางหมู่ที่สามบ้านทุ่งขมิ้นตำบลตะโละหะลออำเภอรามันจังหวัดยะลา มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเจ้าหน้าที่ตำรวจและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่สิบจังหวัดยะลาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุภายในสวนยางพาราโดยผู้ได้รับบาดเจ็บชาวบ้านก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลรามันแล้วนะคะทราบชื่อนายสุนทรมณีสังอายุ สี่สิบเอ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบห้าทับหก ถนนสิโรรสอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยผู้บาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่นิ้วเท้าข้างขวา ขณะเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของสชต.และเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ของทหารเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุคนร้ายได้กดระเบิดลูกที่สองขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจได้รับบาดเจ็บรวมเก้านายสามนายอาการสาหัสเจ้าหน้าที่ต้องประสานเฮลิคอปเตอร์นำส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอย่างเร่งด่วน ขณะเดียวกันศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรลำใหม่จังหวัดยะลาได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นบนถนนสายท่าสาบลำใหม่ที่หมู่หนึ่งบ้านปีซัดตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา มีรถยนต์ของชาวบ้านได้รับความเสียหายจึงได้แจ้งพันตำรวจเอกธนสิทธิ์มัธยาตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลำใหม่พร้อมประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดจากตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ เข้าร่วมตรวจสอบทันที เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นเส้นทางโดยทันทีโดยได้พบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจาน สี่เจ็ดหนึ่งเก้า ยะลาสภาพถูกแรงระเบิดพังเสียหาย ส่วนจุดเกิดเหตุพบหลุมซึ่งเกิดจากแรงระเบิดกว้างประมาณหนึ่งเมตรลึกสามสิบเมตรและยังพบเศษกล่องเหล็กเศษสะเก็ดระเบิดกระจายอยู่เป็นจำนวนมากจึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน สอบสวนทราบว่ารถยนต์ดังกล่าวเป็นของนายทวัฒน์คงศักดิ์อายุ สี่สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสี่ หมู่สี่ ตำบลลำพญา อำเภอเมืองจังหวัดยะลาก่อนเกิดเหตุได้ขับรถยนต์คันดังกล่าวไปส่งเด็กนักเรียนในเขตเทศบาลนครยะลาแล้วได้เดินมายังจุดเกิดเหตุเพื่อไปกรีดยาง เมื่อจอดรถแล้วได้เดินเข้าไปในสวนยางพาราก็เกิดระเบิดขึ้นทันทีทำให้รถพังเสียหายแต่นายทวัฒน์ไม่ได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการกระทำของกลุ่มคนร้ายที่ต้องการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง